ธรรมชาติเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่จนมนุษย์ตัวเล็กๆอย่างเราคาดไม่ถึง ธรรมชาติอาจหมายถึงสัตว์ ต้นไม้ ป่าเขา ทะเล น้ำตก และอื่นๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเราที่ไม่ใช่มนุษย์สร้างขึ้น และมันก็มีทั้งความสวยงาม น่ากลัว และอันตราย ซึ่งวันนี้ hon hot จะขอพาทุกท่านมาชมความหลากหลายของธรรมชาติ ในแง่มุมต่างๆ ที่เราเองอาจไม่เคยได้เห็นมาก่อนค่ะ พลังแห่งธรรมชาติใช้เวลานานหลายร้อยปีในการสร้างสรรค์หินก้อนนี้ขึ้นมาค่ะ ช่วงเวลาเกิดสุริยุปราคาที่น่าทึ่งในสหรัฐอเมริกาค่ะ กลุ่มเมฆที่ก่อตัวคล้ายกับคลื่นสึนามิขนาดยักษ์เหนือชายหาดบอนไดในเมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียค่ะ คลื่นยักษ์เปรียบเทียบกับมนุษย์เราเป็นเพียงแค่สิ่งเล็กๆที่พร้อมจะถูกกวาดล้างได้ทุกเมื่อค่ะ ฉลามตัวนี้มีอายุเก่าแก่กว่าประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ นี่คือปลากระเบนค้างคาวที่ถูกถ่ายภาพได้ในยามค่ำคืนที่มืดสนิทค่ะ ถ้ำน้ำแข็งในไอซ์แลนด์ค่ะ นักดำน้ำกำลังสังเกตการณ์วาฬหลังค่อมกับลูกน้อยของเธอ บริเวณหมู่เกาะเรวิลลากิเกโด ประเทศเม็กซิโกค่ะ ทะเลสาบลากูน่าโคโลราดาในประเทศโบลิเวีย ดูราวกับไอศครีมคาราเมลใส่เกลือค่ะ เห็ดราสีน้ำเงินที่กำลังกัดกินกิ่งไม้ที่แห้งตายแล้วค่ะ ดูเหมือนจะมีตัวอักษรที่ซ่อนอยู่ในทะเลสาบที่อุทยานแห่งชาติเกรเชอร์ค่ะ คุณเคยเห็นผีเสื้อตัวใหญ่ขนาดนี้หรือเปล่า มันมีชื่อว่า Attacus Atlas Moth ค่ะ พายุทอร์นาโดกับสายฟ้าฟาด อะไรจะน่ากลัวกว่ากัน ต้นไม้ที่มีลักษณะพื้นผิวประหลาดในฟาร์มแห่งหนึ่งในรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ ปรากฏการณ์ที่ยอดไม้ไม่สัมผัสกันค่ะ สายฟ้าฟาดท่ามกลางเหตุการณ์ภูเขาไฟคันบูโค ที่ระเบิดครั้งแรกในรอบ 42 ปี ในประเทศชิลีค่ะ ค้างคาวหัวค้อน ถือเป็นค้างคาวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในแอฟริกาค่ะ ต้นลิ้นมังกร ดอกไม้ที่ดูเหมือนกับหัวกะโหลกค่ะ นี่ไม่ใช่สัตว์ประหลาด แต่มันคือปลาฉนากที่มีปากเป็นเอกลักษณ์คล้ายใบเลื่อยค่ะ ใครว่ามังกรไม่มีอยู่จริง นี่คือตัวอามาดิลโลลิซาร์ดที่มีหน้าตาคล้ายกับมังกรมากๆค่ะ ดวงจันทร์ ทางช้างเผือก ลาวา และดาวตก เกิดขึ้นในภาพเดียวค่ะ จระเข้อเมริกันมาเซฮัลโลใต้น้ำ เจอแบบนี้ก็สยองเหมือนกันค่ะ สวยด้านบน สยองด้านล่าง นี่คือแมงกะพรุนไฟหมวกโปรตุเกสค่ะ ฝูงอีกัวน่าทะเลกาลาปาโกส ที่กลมกลืนไปกับพื้นดิน มีแต่ปูน้อยสีแสดเท่านั้นที่โดดเด่นค่ะ เมื่อน้ำตกในไอการากลายเป็นน้ำแข็ง ความสวยงามของทะเลสาบที่มีน้ำใสแจ๋ว ถูกซ่อนอยู่ในอุทยานแห่งชาติเกรเชอร์ในรัฐมอนทานาค่ะ เมื่อท้องฟ้ากำลังมีความรัก เต่าตัวนี้ดูราวกับมีงานศิลปะบนกระดองของมันค่ะ ภาพธรรมชาติสวยๆนี้ดูราวกับเป็นภาพวาด วิวสวยๆตอนพระอาทิตย์ขึ้นที่วานานากิ ประเทศนิวซีแลนด์ ที่ดูสวยงามราวกับอยู่บนสวรรค์ค่ะ ผีเสื้อที่เกาะอยู่บนกิ้งก่าหลากสี ดูราวกับมันมีทรงผมสุดเจ๋งค่ะ เรืออับปางที่อยู่นอกชายฝั่งของเกาะแมกเนติก ประเทศออสเตรเลีย ในปีค.ศ. 1916 ปัจจุบันมีสภาพแบบนี้ค่ะ และธรรมชาติก็สร้างสิ่งที่น่าขนลุกได้เสมอค่ะ ภาพที่งดงามของต้นไม้เมทูเซลาที่มีอายุกว่า 4,849 ปี นี่คือต้นไม้ที่มีอายุมากที่สุดในโลกค่ะ ภาพนี้ไม่ได้ตัดต่อใดๆทั้งสิ้นค่ะ